สวัสดีค่ะ มาพบกับพอลล่าจากห้างหุ้นส่วนจำกัด SNN Concept House ศูนย์รับสร้างบ้านสวยดีมีสไตล์มื้อนี้จะพามาเยี่ยมชมบ้านลูกค้าอยู่ที่บ้านบาทอง ตำบลพันนา อำเภอพันนา จังหวัดสกลนคร บ้านหลังนี้เป็นบ้านชั้นครึ่ง มีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด 183 ตารางเมตร หน้ากว้างจะกว้างอยู่ที่ 13 เมตร ส่วนลึกจะลึกอยู่ที่ 13 เมตร มีด้วยกัน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 โถงรับแขกใหญ่ 1 ห้องครัว มีที่จอดรถ มาเลยค่ะ มารับชมกันเลยค่ะ โรงรถจะมีขนาดอยู่ที่ 4 เมตรคูณ 11 เมตร เอกลักษณ์ของทางห้างเฮาก็คือทรายล่างที่เฮ็ดเป็นกันเปื้อนรอบบ้านให้ลูกค้า เคลือบด้วยน้ำยาเอลอย เพื่อที่จะเพิ่มความงามให้ของหินที่จะบ่ให้เกิดตะไคร่น้ำ ประตูของบ้านหลังนี้จะเป็นประตูไม้แบบบานเปิด จะเป็นสร้างพิเศษด้วยค่ะ ประตูบ้านหลังนี้ มารับชมข้างในกันเลยค่ะ เดินตรงมาจะเป็นห้องโถงรับแขกใหญ่ จะมีความกว้างอยู่ที่ 4 เมตรคูณ 9 เมตร ระดับฝ้าจะอยู่ที่ 2 เมตร 90 ฝ้าก็จะเป็นฝ้าหลุมมีดาวไล่อยู่ 4 จุด ถัดจากห้องโถงรับแขกจะเป็นห้องนอนที่ 1 ห้องนอนที่ 1 จะมีความกว้างอยู่ที่ 4 เมตรคูณ 4 เมตร ระดับฝ้าจะอยู่ที่2เมตร90 มีดาวไลท์อยู่ 4 จุด อลูมิเนียมของบ้านหลังนี้จะเป็นอลูมิเนียมสีดำ ถัดจากห้องนอนที่ 1 จะเป็นห้องน้ำที่ 1 ห้องน้ำที่ 1 จะมีความกว้างอยู่ที่2เมตรคูณ2เมตร40 ระดับฝ้าจะอยู่ที่2เมตร60 ห้องน้ำก็จะแบ่งเป็น2โซน จะเป็นโซนแห้งกับโซนเปียก โซนเปียกก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่น มีฝักบัว ทางห้างก็ได้เฮ็ดเป็นช่องไว้ให้ลูกค้าไว้ได้วางของ ในส่วนของโซนแห้งก็จะมีชักโครก มีสายน้ำดี เคาน์เตอร์ก็จะเป็นเคาน์เตอร์รอในที ท็อปก็จะเป็นหินแกรนิตสีดำ ชามจะเป็นชามว่างบน ถัดจากห้องน้ำที่ 1 จะเป็นห้องครัว ห้องครัวจะมีความกว้างอยู่ที่3เมตรคูณ5เมตร50 ระดับฝ้าจะอยู่ที่2เมตร90 เคาน์เตอร์ครัวจะมีความยาวอยู่ที่5เมตร เคาน์เตอร์จะมีอ่างล้างจานเป็น2หลุม จะมีที่พักจาน ด้านล่างของเคาน์เตอร์จะเฮ็ดเป็นช่องไว้ให้ลูกค้าได้วางของ ในส่วนตัวท็อปของเคาน์เตอร์ครัวก็จะเป็น หินอ่อนสีขาว ส่วนผนังถ้าเฮาก็ได้กุเพื่อที่จะกุกระเบื้องเพื่อที่จะให้ลูกค้าได้ทำความสะอาดเช็ดถูได้ง่าย บันไดทางขึ้นชั้น 2 จะมีความกว้างอยู่ที่เมตร30 บันไดจะเป็นไม้จริง ท็อปเล่าจับก็จะเป็นท็อปเล่าจับไม้จริง มารับชมข้างบนกันเลยเดินตรงขึ้นมาด้านขวามือก็จะเป็นห้องนอนที่ 3 ห้องนอนที่ 3 จะมีความกว้างอยู่ที่4 เมตรคูณ 4 เมตร ระดับฝ้าจะอยู่ที่2เมตร90 มีดาวไล่อยู่ 4 จุด ถัดจากห้องนอนที่ 3 มาเบิ่งห้องนอนที่ 2 กันเลยค่ะ ห้องนอนที่ 2 จะมีความกว้างอยู่ที่ 4 เมตรคูณ6เมตร50 ระดับฝ้าจะอยู่ที่2เมตร90 มีดาวไล่อยู่ 6 จุด ในห้องนอนที่ 2 จะมีห้องน้ำที่ 2 มีห้องน้ำในตัว มารับชมห้องน้ำกันค่ะ ห้องน้ำที่ 2 จะมีความกว้างอยู่ที่2เมตรคูณ2เมตร40 ระดับฝ้าจะอยู่ที่2เมตร60 ในห้องน้ำจะแบ่งเป็น 2 โซนคือกัน จะมีโซนแห้งกับโซนเปียก ในโซนเปียกก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่น มี shower ทางเฮาก็ได้ก่อเป็นช่องไว้ให้ลูกค้าเพื่อที่จะให้ลูกค้าได้วางของ ตัวนี้ก็จะเป็นแผงกั้นระหว่างโซนแห้งกับโซนเปียก ในโซนแห้งก็จะมีชักโครก มีสายชำระ เคาน์เตอร์อ่างล้างหน้าจะเป็นเคาน์เตอร์รอในที ท็อปก็จะเป็นหินแกรนิตสีดำ ชามเป็นชามว่างบน ค่ะ อีกอย่างหนึ่งทางเฮาได้เดินไว้ให้ลูกค้าก็คือ ในห้องนอนก็จะเป็นเบรกเกอร์แอร์ ในห้องน้ำก็จะเป็นเบรกเกอร์เครื่องทำน้ำอุ่น ลูกค้าสามารถซื้อแอร์ซื้อเครื่องทำน้ำอุ่นมาติดตั้งได้เลย ทางเฮามีทั้งทีมงานติดตั้งแอร์ ติดตั้งผ้าม่าน ติดตั้งโซลาร์เซลล์ ลูกค้าท่านใดสนใจ สามารถติดต่อกับทางเฮาได้ในราคาที่ย่อมเยา อีกระบบหนึ่งที่ทางเฮาได้วางไว้ตั้งแต่ตอนโครงสร้างก็คือระบบป้องกันปลวก จะเติมน้ำยาอีกรอบหนึงก็คือตอนที่ส่งมอบบ้าน ค่ะ การพาเยี่ยมชมบ้านลูกค้าก็เป็นที่เรียบร้อยแล้ว บ้านหลังนี้สร้างอยู่ที่บ้านบาทอง ตำบลพรรณานิคม อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร บ้านหลังนี้เป็นบ้านชั้นครึ่ง มีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด 183 ตารางเมตร หน้ากว้างของตัวบ้านจะกว้างอยู่ที่ 13 เมตร ส่วนลึกของตัวบ้านจะลึกอยู่ที่ 13 เมตร มีด้วยกัน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถงรับแขกใหญ่ 1 ห้องครัว ด้านล่างมีที่จอดรถ ลูกค้าท่านใดสนใจแบบบ้านหลังนี้ หรือมีแบบบ้านอยู่แล้ว หรือยังบ่ทันได้มีแบบบ้าน ทางเฮาสามารถออกแบบให้ลงกับที่ดินที่ลูกค้ามีได้ ทางเฮามีทั้งสถาปนิก และวิศวกรที่สามารถออกแบบและควบคุมการก่อสร้าง ทางเฮาจะสร้างอยู่ที่ภาคอีสานตอนบน จะมีจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหารเป็นบางอำเภอ สามารถติดต่อกับทางเฮาได้อยู่ 3 ช่องทาง ช่องทางที่ 1 เบอร์โทรและ ID Line เบอร์โทร 081 117 7639 ช่องทางที่ 2 เป็นช่อง Facebook ชื่อช่อง Facebook SNN Concept House ช่องทางที่ 3 เป็นช่อง YouTube ชื่อช่อง YouTube SN Concept House รับสร้างบ้าน ฝากกดแชร์กดไลค์ Subscribe ไว้นำเด้อค่ะ ฝากไว้นำเด้อค่ะ ห้างหุ้นส่วนจำกัด SNN Concept House ศูนย์รับสร้างบ้านสวยดีมีสไตล์ ขอบคุณหลาย ๆ ที่รับชม ขอบคุณค่ะ